ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นเช้าๆ อากาศแจ่มใสนะพี่น้องนะ อากาศแจ่มใส บรรยากาศดีครับช่วงนี้พี่น้อง บรรยากาศสดใสครับ นี่นะจ๊ะกะหนีงานแล้วพี่น้อง หนีงานแล้ว ไปทำธุระเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศกำลังเดินทางครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับ กับอากาศเย็นๆ เช้าๆ ประมาณ 6 โมง 25 พี่น้อง 6 โมง 25 ครับผม พี่น้องครับ สวัสดีครับ นะจ๊ะ ได้ถ่ายบรรยากาศดีๆ ครับ ระหว่างเดินทางนะพี่น้องนะ กับอากาศสดใส ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับพี่น้อง ท่านใดตื่นแล้วท่านใดเนาะ ตื่นแล้วตอนเช้าเนาะ พากันตื่นตอกตื่นเช้าไปพี่น้องเอ้ย มาชมบรรยากาศเช้าๆ เด้อพี่น้องเนาะ อากาศเย็นๆ ครับ ตอนค่ำๆ ก็สงสิฝนตก ตอนเช้าๆ สงสิหนาวพี่น้อง อากาศจะเป็นจั่งใดพี่น้อง ครับ นี่ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์อาจารย์นะพี่น้องเด้อ ครับ จั่งใดก็สวัสดีครับ